B เป็นสนามแม่เหล็กที่พุ่งลงตั้งฉากลงไปในกระดาษ เห็นไหมสนามแม่เหล็กคือตัว B bird พุ่งลงก็คือพุ่งเข้าไปในกระดาษอ่ะ ก็ทุกคนก็จะสังเกตว่าสัญลักษณ์มันคือดอกใช่ไหม ดอกก็คือสนามแม่เหล็กพุ่งเข้ากระดาษซึ่งเราจำได้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องคว่ำมือ ใช่ไหมดอกตบคว่ำอ่ะใช่ไหมโอเคป่ะ นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวสนามแม่เหล็กที่พุ่งเข้าไปในกระดาษเนี่ยโจทย์เขาบอกมาว่าอะไรครับ โจทย์เขาบอกมาว่าตัว B bird เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 3.5 คูณ 10 ลบ 3 เทสลาครับ ปรากฏว่าเห็นไหมครับในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ายิงอะไรครับยิงอิเล็กตรอนเข้าไป ใช่ไหมอิเล็กตรอนเข้าไปเนี่ยอิเล็กตรอนคือประจุลบใช่ไหมยิงเข้าไปครับความเร็วอิเล็กตรอนคือตัว B ตัว V ครับเท่าไหร่เอ่ย5คูณ10กำลัง7เมตรต่อวินาที เข้าไปในทิศตั้งฉากกับ B เห็นไหมให้ keyword มาแล้วตั้งฉากวิ่งตั้งฉาก ประจุวิ่งตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับคำถามคือแรงที่กระทำต่ออิเล็กตรอนน่ะมีขนาดเท่าไหร่ แรงที่กระทำกับอิเล็กตรอนมีขนาดเท่าไหร่ แรงก็คือตัวอะไรนะแรงคือตัว F ใช่ไหมครับเราก็จัดการเลย FB เท่ากับ QVB ไม่ต้องมีไซน์เซตาเพราะว่ามันวิ่งไปไงมันวิ่งตั้งฉาก ได้ไหมครับเขาถามหาแรงใช่ไหมก็คือแรงแม่เหล็กคือ FB Q ก็คือประจุของอิเล็กตรอนจำได้ไหมครับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19ใครจำไม่ได้จำมานะ V 5คูณ 10กำลัง 7 อันนี้โจทย์บอกมาความเร็วสนามแม่เหล็ก 3.5 คูณ 10 ลบอะไรครับลบ 3โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ได้ FB เท่ากับเท่าไหร่ 1.6 เอาตัวเลขคูณกันก่อน 1.6 คูณ 5 1.6 คูณ 5 ได้ 8 8 ไปคูณ 3.5 ได้ 28ทันไหมทันไหม 1.6 คูณ 5 แล้วก็คูณ 3.5 ได้ 28 28มีอยู่ choice เดียว choice 1เห็นไหมเราก็ตอบเลย 2.8 คูณ 10 ลบ 4 นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ ต้องเอา 10 ยกกำลังมาคิดกันอีกทีหนึ่ง ใช่ไหม10 ยกกำลังก็เป็น 10 ยกกำลังลบเลยครับลบ 19 ใช่ไหม แล้วก็บวก 7 แล้วก็ลบ 3 มันก็จะเป็น 10 ยกกำลังลบ 15 เลื่อนจุดนิดนึงครับ 2.4 น้อยลงข้างหลังมากขึ้นลบ 14 ถูกต้องอันนี้คือแรงแม่เหล็กมีค่าเท่ากับ 2.4 คูณ 10 ลบ 14 นิวตัน FB เท่ากับ QVB แรงแม่เหล็กเมื่อประจุวิ่งตั้งฉากคราวนี้เสริมนิดนึงเสริมนิดนึงนะครับ เสริมคืออะไรครับเสริมคือ อันนี้เราได้แรงละแล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ยแรงมันกระทำไปในทิศไหน ใช่ไหมแรงมันกระทำไปในทิศไหนเราบอกว่าอ๋อตอนนี้ความเร็วอะความเร็วมันไปทางขวาเราบอกว่าความเร็วคืออะไรนะ ความเร็วคือ4นิ้ว ใช่ไหมความเร็วคือ4นิ้ว วาดก่อน อันนี้มือเรานะ ไว้มือเราใหญ่จังเลยความเร็วคือ4นิ้ว ใช่ไหม แล้วเราต้องเป็นไงครับ มันเป็นดอกอะเราต้องคว่ำมือนี่ทุกคนเห็นนาฬิกาไหมเป็นดอกเราต้องคว่ำมือ ดอกต้องตบคว่ำใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งคือแรงแรงเป็นไงครับนิ้วโป้งคือแรงก็คือขึ้น แต่เราคุยกันไปแล้วว่าถ้าเป็นอะไรนะเป็นประจุลบเป็นประจุลบแรงจะต้องตรงข้ามกับที่เราทำนิ้วได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราบอกว่านิ้วโป้งขึ้นแต่มันเป็นประจุลบไงเป็นประจุลบแสดงว่าแรงไม่ได้ขึ้นแรงเป็นไงแรงลงก็คือ FB ลง โอเคไหมครับ FB ลงเพราะฉะนั้นประจุตัวนี้ก็จะเป็นไงครับโค้งลง โค้งลงตัวนี้ก็โค้งเป็นส่วนโค้งของวงกลมซึ่งในข้อถัดไปครับเขาก็จะถามเป็นข้อต่อเนื่องนะข้อ15เนี่ยเขาก็ถามว่าจากข้อที่แล้วเนี่ยพอมันเคลื่อนที่เป็นโค้งวงกลมใช่ไหมรัศมีความโค้งอ่ะ ก็คือตัว r เนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ซึ่งเราจำได้ตัว r มันมีสูตรว่าไงนะครับ r เท่ากับหมูวิ่งส่วนอะไรควายบ้าR เท่ากับหมูวิ่งส่วนควายบ้า อันนี้สูตรหารัศมีความโค้งคือตัว r หมูคือมวลของอิเล็กตรอนจำได้ไหมครับใครจำมวลของอิเล็กตรอนได้บ้าง9คูณ10ลบ31กิโลกรัม อันนี้ถ้าสมมติครูเขาจะให้ใช้จริงๆอ่ะมันจะต้องบอกมาในข้อสอบนะ โอเคไหม v คือความเร็วครับความเร็วอยู่ไหนอ่ะอ๋อ5คูณ10กำลัง7ก็เป็นข้อต่อเนื่องไงก็ใช้อันเดียวกัน5คูณ10กำลัง7ใช่ไหมความเร็วโอเค5คูณ10กำลัง7 Q ก็คือประจุ 1.6 คูณ10กำลังลบ19 B bird คือสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กก็ ดูจากข้อที่แล้ว 3.5 คูณ10ลบ3 3.5 คูณ10ลบ3ข้างบนคิดเลขครับ95เท่าไหร่เอ่ย95 45 10ลบ31ลบ7อ่ะ ลบ31ลบ7ก็เป็นอะไรลบ24เนาะ ใช่ไหมข้างล่างเป็นอะไรครับ 1.6 คูณ 3.5 ทำไมเลขไม่สวยเลยข้อนี้ได้ 5.6 ครับ แล้ว10ข้างล่างก็เป็น10 10ลบ19กับ10ลบ3ใช่ไหมเป็น10ลบ22เอา45ครับ45หารด้วยอะไรหารด้วย 5.6 ก็จะออกมาเป็น 8.03 สงสัยเขาน่าจะพิมพ์เลขผิด45หาร 5.6 ได้ 8.03 คูณ10ลบ2นะครับซึ่งมันน่าจะเป็นช้อย4อ่ะแต่ช้อย4มันควรจะแก้เป็น8 จุดอะไร 8.03 ไม่ใช่ 8.13 คูณ10ลบ2หน่วยก็เป็นอะไรครับหน่วยของรัศมีก็มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเอง โอเคไหมครับเราก็ได้รัศมีความโค้งมาแล้วคราวนี้แถมนิดนึงถ้าสมมติเขาบอกว่าจงหาคาบของการเคลื่อนที่ คาบคืออะไรนะคาบคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่1รอบไง ใช่ไหม เคลื่อนที่เป็นวงกลม1รอบเนี่ยเขาเรียกว่าคาบตัว t เนี่ยตัวคาบมีค่าเท่าไหร่ก็สูตรมันว่าไงนะ2 พาย m ส่วนอะไรนะครับ qb M คือมวลเรียนมาแล้ว9คูณ10ลบ31ใช่ไหม Q คือ 1.6 คูณ10กำลังลบ19 B 3.5 คูณ10ลบ3ไอ QB ตัวเนี้ยมันเหมือนตัวนี้เลย ใช่ไหม นะครับเราก็ใส่เลย ข้างบนเหมือนกัน 5.6 คูณ10ลบ22ข้างบนเหรอ2พาย พายก็ 3.14 อ่ะ2คูณ 3.14 แล้วก็คูณ 9 อ่ะทุกคน ก็ได้เป็น 56.52 คูณ10ลบ31อันนี้คือคาบ แล้วก็หามา 56.52 หารด้วยอะไรครับหารด้วย 5.6 ช่วยกันเช็คเลขก็ดีนะครับออกมาเป็น 10.09 อันนี้ปัดไปขอปัดเป็น 10.1 นะ แล้วก็ 10 ยกกำลังลบ31ลบ22ก็จะกลายเป็นลบ9นะครับหน่วยของคาบก็มีหน่วยเป็นอะไรครับวินาที 10.1 คูณ10กำลังลบ9วินาทีใช้เวลาน้อยมาก โอเคไหมบางคนบอกขอเลื่อนจุดได้ไหมได้เอา 1.01 ลบ8วินาทีอันไหนก็ได้ครับถูกทั้งคู่แหละอันนี้คือคาบ อ้าวอยากหาอะไรอีกนอกจากคาบถ้าสมมติอยากหาเพิ่มอยากหาความถี่อ๋อความถี่คืออะไร1ส่วนคาบ โอเคไหมความถี่เป็น1ส่วนคาบคือเราจำสูตรคาบเป็นหลักอ่ะ2 พาย m ส่วน QB อ่ะ และ f เป็น1ส่วนคาบอ่ะก็จะกลายเป็น1ส่วนคาบก็เป็น 1.01 คูณ10กำลังลบ8เอา10กำลังลบ8ย้ายขึ้นไป เป็น10กำลัง8ใช่ไหมโอ้โหนี่หารเลขกันเหนื่อยเลยทุกคน นะครับ เท่าไหร่เนี่ย ออกมาเป็น 9.9 คูณ 10กำลัง 7 ความถี่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์อันนี้ตัวใครตัวมันในห้องสอบ คณิตศาสตร์ต้องแข็งแรงนิดนึง นะครับ โอเค คราวนี้ ข้อต่อไป ข้อ 12 ครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายของหัวข้อนี้เขาบอกว่าอิเล็กตรอนก็คือประจุลบใช่ไหมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เท่ากับ 100 เข้าไปในสนามแม่เหล็กครับสนามแม่เหล็กก็คือมีความเข้ม B bird 0.1 เทสลา ในแนวตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กอ๋อเห็นไหมตั้งฉากประจุเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กประจุต้องเคลื่อนที่เป็นวงกลม ใช่ไหมคำถามคือเขาถามว่าใช้เวลากี่วินาที ใส่ไม้โทให้เขาด้วยใช้เวลากี่วินาทีก็คือหาเวลาครับที่ทิศทางการเคลื่อนที่อ่ะ จึงจะเบนไปจากเดิม60องศา ทิศทางการเคลื่อนที่อ่ะ จึงจะเบนไปจากเดิม60องศาโอเคทุกคนครับ คราวนี้เรามาอธิบายก่อนสมมุติมีประจุลบใช่ไหม อันนี้คือสนามแม่เหล็ก นี่คือสนามแม่เหล็กใช่ไหมประจุลบวิ่งเข้าไป คือในโจทย์เขาบอกว่าเป็นอิเล็กตรอนนะจริงๆจริงๆจะเป็นบวกเป็นลบก็ได้แล้วแต่โจทย์แต่ว่ามันจะทำเหมือนกันเลย นะครับเราก็ ใช่ไหม แป๊บนึงนะ โอเค มันก็จะวิ่งเข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็จะวิ่งโค้งอ่ะ โค้งเป็นวงกลม แล้วก็วึบเนี่ยเป็นวงกลมหนึ่งรอบถ้าเป็นวงกลมหนึ่งรอบเวลาคืออะไรเวลาคือคาบคือ2 พาย m ส่วน QB อันนี้คือเวลาใช้ครบรอบนะ2 พาย m ส่วน QB ใช่ไหมครับแต่ในโจทย์อ่ะในโจทย์มันไม่ครบรอบ มันบอกแค่ว่าอะไรครับเบนไปจากเดิม60องศา เบนไปจากเดิม60องศาเพราะฉะนั้น ในเดี๋ยวไปสอบเนี่ยมันอาจจะออกมุมอื่นไง มันอาจจะไม่ใช่60องศาไงนั้นเราเตรียมความพร้อมเลยก็คือเราจะให้สูตรหาเวลาครับเวลาเมื่อมันไม่เบนเป็นไม่ใช่ไม่เบนให้หาเวลาที่มันเบนเป็นมุมใดๆอ่ะ มุมอะไรก็ได้อ่ะ โอเคไหมครับ เนาะโอเคสูตรนั้นก็คือ2 พาย m ส่วน QB คูณเซตาหาร360องศาเซตาก็คือมุมที่เบน มุมที่เบนไป โอเคไหมครับอันนี้เราเตรียมความพร้อมเลยหมายว่าถ้าครูจะให้มุมเท่าไหร่เราก็ทำได้หมดอะสมมติครูให้มุมเป็น30ก็ใส่เซตาเป็น30เข้าใจไหมถ้าครูให้มุมเป็น120ก็ใส่เซตาเป็นเท่าไหร่ไอเซตาตัวนี้เป็น120ได้ไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็ดูในโจทย์นี้ในโจทย์นี้บอกว่าไงนะ ประจุลบวิ่งเข้ามา ใช่ไหมวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วก็เป็นไงครับแล้วก็เบนไป60องศา คือถ้าเต็มวงมันจะเป็นงี้ใช่ไหม เต็มวงมันจะเป็นงี้แต่นี่คือมันเบนไปอ่ะอันนี้จุดศูนย์กลางเบนไปเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมมุมเนี่ยเบนไปแค่เท่าไหร่60องศาเนี่ย เขาถามว่าไอ้เวลาที่เป็นเส้นสีชมพูเนี่ยที่มันเบนไป60องศาเนี่ยมันเท่าไหร่เราก็จัดการเลย t เท่ากับ2 พาย m ส่วนอะไรครับ QB ใช่ไหมคูณกับเซตาคือมุมที่เบนไป60แล้วก็หารตัวนี้ด้วยอะไรครับ360ถูกไหม60ตัด360ได้6ครั้ง2ตัด6ได้3ครั้งเพราะฉะนั้นเวลาเหลืออะไรเวลาเหลือพาย m ส่วนข้างล่างเป็น 3QB ใช่ไหมพาย m ส่วน 3QB แล้วก็เราก็แทนค่าเข้าไปดิพาย 3.14 m คือมวลอิเล็กตรอนครับ9คูณ10ลบ31ใช่ไหมหารด้วยอะไรครับ3คูณ 1.6 คูณ10กำลังลบ19แล้วก็ b bird ข้อนี้ให้ b bird เท่าไหร่อ่ะ 0.1 ครับ 0.1 จะสังเกตว่าเวลาหามันไม่ได้ใช้ความเร็วในการหาเวลาเลย นะครับไม่ได้ใช้ความเร็วในการหาเวลาเลยอ้าวแล้วก็จัดการเลยแล้วก็สูตรของมันคืออะไรครับ 3.14 ไม่ใช่สูตรขอโทษคิดเลขคูณ9เริ่มเบลอแล้วเริ่มเบลอพูดไปเรื่อยละ เราร้องเพลง relax ดีไหม ไม่เอาใช่ไหม 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 19 กับ 0.1 อ่ะเป็นลบ 20 ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ข้างบนกับข้างล่างหารกัน 28.26 หารด้วย 4.8 ออกมาเป็น t เป็น 5.8875 อ่ะ 5.88 ก็แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็น 10 ยกกำลังเลยครับ ลบ 31 กับลบ 20 อ่ะก็เป็นลบ 11 5.88 คูณ 10 กำลังลบ 11 วินาที ลองไปดูขึ้นไปดูเฉลยดิ เฉลยตอบตัวนี้ทุกคนอ่านออกมาเนี่ย 6e ลบ 11เนี่ย e ตัวนี้คือ 10 ยกกำลังไง 6e กำลังลบ 11 ทำไมเขาตอบ 6 เพราะเขาปัดของเราไง ของเราเลขเป๊ะกว่า ก็คือ 5.88 ก็ปัดเป็น 6 คูณ 10 กำลังลบ 11 วินาที แต่ถ้าเขียนเป็นแบบเหมือนในเครื่องคิดเลขก็จะเขียนเป็น 6e ขีด 11 วินาที อันนี้ตัวเดียวกันน่ะ เห็นไหมมันก็จะตรงเฉลย ได้ไหมครับเนี่ย อันนี้ก็คือหาเวลา นะครับ ที่มันเบนไปจากเดิม 60 องศา อย่าลืมสูตรนี้ครับ เห็นไหม โอเคป่ะอย่าลืมสูตรนี้ เซตาก็คือมุมที่เบนเขาบอกว่าเบน 60 ก็ใส่เซตาเป็น 60 เบน 100 ก็ใส่เซตาเป็น 100 เบน 120 ก็ใส่เซตาเป็น 120 แล้วก็คูณข้างหน้าด้วยอะไร2 pi m ส่วน qb เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ นี่คือเวลาที่มันจะเบนไปเป็นมุมต่างๆนั่นเอง ทันนะครับ